ทำอะไร
ยืนดูตารางพรุ่งนี้ครับว่า มีเข้าฉากอะไรบ้างเพราะว่าผมจะได้ทำการบ้านมาถูก
ทำไมถึงต้องทำการบ้านมันนี้มันมีปิดติดขัดอะไร
มันวันนี้ไม่ติดขัดอะไรแต่ว่าแค่ว่าเฮ้ยวันนี้จะทำให้มันอยากให้มันดีกว่าทุกครั้งทุกวันทุกอย่างทุกอย่างทุกวันต้องดีขึ้นแต่ไม่มีแบบ
อืม อาจจะ เหรอ แล้ววันนี้ โดนแบบโดนติโดนอะไรไหม
วันนี้ผมว่าการแสดงดีแต่ว่า acting ใหญ่ไปหน่อย
อ่าเรา acting ขอหนึ่งแค่หนึ่งช็อตที่คิดว่ามันใหญ่หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อ๋อถ้าคิดเหรอ
คิดอะไรเงี้ย
คิดใหญ่ไปใช่ไหม
คิดใหญ่ไปเขาบอกว่ามันไม่เหมาะกับอะไรกันอย่างนี้
อ่ะถ้าให้เปลี่ยน คิดใหม่บอกกับหกฉากจะคิดยังไงหนึ่งสองสามคิด
เฮ้ย
อ่ะโอ๊ยอ๋อ
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ใช่ แต่เมื่อกี้ไปทางไหนนะหนึ่งสอง
เฮ้ย
อ๋อ
คือมันอาจจะเป็นติดลิเกมาหน่อย
มัน ใครบอกคำนี้ใครบอก
คุณTUKKYบอกติดลิเกมาหน่อยแต่ว่าพยายามปรับปรุงอยู่
อ๋อเหรอคะ
คำว่านับคำว่าบัดนี้ก็ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
บัดนี้ไม่ใช้กับพวกลิเก
อ๋อเหรอเราต้องเปลี่ยนเยอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับค่อยๆปรับไปครับ
แต่ว่าก่อนที่จะค่อยๆปรับการแต่งตัวก่อน
ทำไมฮะ
พี่TUKKYเขาบอกว่าไงใส่เพชรเท่ากับ
แต่ก็ถ้ากับลิเก
นิ้วมึงคือเอาขึ้นโชว์
มันไม่แหวน